สวัสดีค่ะ พบกับ Sabaijung Station ปี 2567 มาถึงแล้วค่ะ โอกาสใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆ ช่วงเวลาใหม่ๆ เข้ามาถึงเราแล้วค่ะ วันนี้พามาดูสวน นิดนึงนะคะ เป็นยี่สุ่นค่ะ เห็นเขาออกดอกเยอะมากๆเลย หลังจากที่เราตัดแต่งไปเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน ออกดอกเยอะมากๆ สำหรับปีนี้นะคะ พี่คงจะไม่ได้มาทำสวนกุหลาบบ่อยละ เนื่องจากมีความจำเป็นหลายอย่างค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาต้องกลับไปทำงานนะคะ บางอย่างของตัวเองค่ะ อันนี้กุหลาบฟีนิกซ์ค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวดูขนาดดอกนะคะ ฟีนิกซ์นี่ ฟีนิกซ์เป็นต้นที่เรียกว่าไม่ค่อยได้เหลียวแลเขาสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าออกดอกมาให้ชื่นใจตลอดค่ะ บางครั้งไอ้ต้นที่เราไม่ค่อยได้ใส่ใจก็สวยซะงั้น อันนี้ Pink Summer Snow ค่ะ ดอกมาอีกแล้วค่ะ แต่เที่ยวนี้ทำไมไม่ค่อยสีชมพูก็ไม่รู้ ส่วนอันนี้นะคะ ไม่ค่อยออกมาให้เห็นหรอกค่ะ เบียทิสค่ะ หรือเขาจะเป็น เพี้ยเยอะมากค่ะ American Beauty ค่ะ ยังทำหน้าที่เหมือนเดิม มีดอกสวย ออกดอกสม่ำเสมอเลยค่ะ Summer Time ค่ะ บอกแล้วไม่ค่อยมีเวลามาทำสวนกุหลาบสักเท่าไหร่ ปีนี้ถึงจะมาทำคลิปเกี่ยวกับสวนกุหลาบไม่เยอะค่ะ Lady of Charlotte ค่ะ สูงไปนู่น แล้วก็ดอกโรยๆของเขา แมนต้าค่ะ ที่โดนแดดร้อยนะคะ ดกจริงๆนะคะเนี่ย ดกมากๆเลย แต่ดอกเขาเล็กลงนะคะคราวนี้มาดูเบฟเวอรี่ค่ะ ดอกใหญ่จริงๆนะเนี่ย นี่เทียบกับมือนะคะ นั่นแหละค่ะ ตัดแต่งไปพร้อมกันเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนนะคะ ต้นนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไร พี่คิดว่าเป็น Tradition Home นะ เนี่ยค่ะ สีสวยดอกใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็ดอกเยอะด้วย ลอนดอนอายค่ะ สวยเหมือนเดิม ตรงนี้ก็กุหลาบแมนต้าเจ้าเก่าแล้วค่ะ ซึ่งถ้าใครดูคลิปของพี่ตั้งแต่ ปีแรกๆก็จะเห็นว่าแมนต้าต้นนี้เขาเป็นโรคปุ่ม คือเหมือนกับเป็นมะเร็งของกุหลาบ แล้วมันก็หายไปคงจะเป็นเชื้อราหรืออะไรสักอย่างนะคะ ปุ่มก็จะใหญ่มากเลยตรงที่ติดตาไว้ค่ะ ติดกันก็เป็นทอฟฟี่ จากตรงทอฟฟี่เนี่ยนะคะ พี่เคยปลูกพินอคคิโอไว้กุหลาบพวงสีแดงค่ะ กลับดาวไปแล้วค่ะ เลี้ยงยากเลยอะพินอคคิโอสีแดง ปีนี้พี่อาจจะ พามาดูหรือพามาทำสวนกุหลาบ ไม่ค่อยบ่อยนักนะคะ เพราะต้องไปทำงานอื่น ก็เกษียณมาแบบไม่ได้ตั้งตัวเพราะโควิดละค่ะ ก็เลยต้องไปทำงานซะหน่อย แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ